คุ้นกลุ่มธุรกิจ2คุ้น cycle พอเราเริ่มรู้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเริ่มจับตาดูอ๋อเราเริ่มเห็นภาพมากขึ้นนะตัวไหนตรงไหนรู้ว่าเราจะเข้าราคาไหนไหนๆก็ทำการบ้านแล้วเราก็สามารถเขียนลงไปได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าตัวไหน cycle เราเห็นไม่ชัดเอามาคุยกัน3ตัว5ตัวเอามาคุยเฮ้ยพี่ต้น cycle ตัวนี้ พี่น้องเอิญเห็นไม่ชัดเลยเป็น cycle ตัวไหนเรามาคุยกัน3ตัว5ตัวมาคุยกันวันนี้ได้อะไรบ้างครับสรุปให้ฟังหน่อยครับผม
Mindset ก่อนครับที่เป็นจิ๊กซอว์ที่พี่ว่าครับก็คือก็เหมือนจริงๆว่าจริงๆตอนวันอาทิตย์ที่ผมเจอมันก็คือประมาณนี้นะครับเพราะข้อมูลมันเยอะไปหมด
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเลือกตัวไหน มาลองดูดีอย่างเงี้ยครับ ก็พอเห็นภาพนี้ก็พอเริ่มเข้าใจว่าแบบบางทีมันไม่ต้องเป็นข้อมูลทั้งหมดก็ได้ มันเลือกมาเป็น ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งมาก่อนแล้วเอามาลองวิเคราะห์ดูว่าไอ้ที่ได้มาเนี่ยมันเชื่อมต่อกันได้หรือเปล่า
อืม
หรือว่าเราได้อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาไล่ๆดูว่าแบบ มันต่อกันได้แค่ไหนอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็ไล่มาจนถึง รูปแบบของ candlestick ว่า เอาจริง <coughs> ในความหมายตามทฤษฎีอ่ะผมก็พอเข้าใจอยู่แล้วแหละแต่พอมามองเป็นอารมณ์ของตลาดเงี้ยมันก็จะเห็นภาพมากขึ้นครับ
อืม อืมเห็นชัดมากขึ้นไหมอืม
ว่า ใช่ก็จะเห็นชัดขึ้น ว่าจริงๆแล้วถ้าอ่านในแง่ของอารมณ์มันอาจจะ ดูง่ายกว่าแล้วก็แบบเข้าใจมากกว่า เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตามทฤษฎีไปซะทุกครั้งหรอก
อืม
มันก็ต้องแบบต้องค่อยๆดูไปอะครับ แล้ว ถัดไปก็จะกลายเป็นเรื่องของการจังหวะเข้าแหละ
อืมอืม
ใช่ไหม ว่าแบบพอทำทรงเป็น บวกหนึ่งบวกสองเนี้ย
ครับ
ซึ่งมันก็เป็น จริงภาพมันก็เห็นชัดนะครับแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจ หมายถึงว่าก่อนหน้าเนี้ย
อืม
ก่อนที่ยังไม่ได้มาเรียนหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
มันเป็นภาพที่รู้สึกว่ามันก็เป็นเบสิกอะครับมันเป็นเหมือนแบบแต่เราไม่ได้แบบมาสังเกตตรงนี้หรอก
อืม อืม
พอมาได้แบบได้มาลองดูลองมา ศึกษาดูอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็
ครับ
ภาพชัดดี
อืม
ครับได้อะไรเยอะเหมือนกัน
นะครับผม
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับยังไงก็ นะครับฝากทำการบ้านเนาะฝากทำการบ้านนะครับผมฝากทำการบ้านนะว่าเป็นยังไงบ้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะได้มาคุยกันเราจะได้มา
ครับ
ต่อกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็จะเป็นแนวรับแนวต้าน trend line แล้วจะได้รายละเอียดกันมากขึ้นนะครับได้จุดเข้าจุดเข้าจุด
ครับ
stop loss เริ่มจุดเข้าจุด stop loss แล้วเพราะจริงๆราคานี้ไปอ่ะเราเริ่มเห็นจุดเข้าที่ชัดละว่าเล่นตรงไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัยเล่นตรงไหนแบบชัดเจนโซนไหนเราควรเล่นเป็น mindset เป็นจิ๊กซอว์ละเราเริ่มแล้วเห็นตรงไหนชัดเริ่มตรงนั้นก่อนจุดง่ายที่สุดเลยนะครับผม
ครับ
ทางนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ วันนี้
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับผม
หุ้นที่ถืออยู่ก็เป็นตัวเดิมครับ
ถ้าจะพูดตัวเดิมอยู่ได้ก็ลองไป
<chuckles>
study พอเรียนวันนี้เสร็จแล้วปุ๊บลองไป study ลองไปเปรียบเทียบดูว่าเฮ้ยหุ้นก่อนหน้านี้ที่เราเข้าไปอ่ะเราพลาดอะไรไปตรงไหนหรือเปล่ามันเป็น cycle ไหน เรียนรู้จากไอ้หุ้นที่เราเคยเข้าเก่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราที่เราเข้าอ่ะ เรารู้อะไรบ้าง
ครับ
เรียนอย่างนี้ที่ก่อนเราเข้าเก่าอ่ะเรามีชุดความรู้อะไรบ้างเฮ้ยทำไมชุดความรู้ตรงนี้เติมเต็มให้กับเราเอ้ยตรงนี้มันกลายเป็นจุดที่น่าเข้าสำหรับเราหรือเปล่าจริงจริงๆแล้วหรือเปล่าแต่พอเราเรียนชุดนี้ไปปุ๊บ จุดนี้ที่เราเข้านะมันสวยกว่านะเราลองเหมือนกับว่า judge เปรียบเทียบกันดูว่า before กับ after สิ่งที่เราเข้าไปก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นที่เราได้บ้างเสียบ้างได้บ้างเสียบ้างมันเป็นจังหวะไหนนะครับผม
ครับ
ครับ
โอเค
วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมนะโควิดยัง
ครับ
ไม่ได้ดีขึ้นนะครับยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับขอบคุณมากครับน้องเอิญครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ